ครับเด็กๆลูกเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของอวัยวะภายนอกแล้วนะครับ เรามาดูซิว่าอวัยวะภายนอกของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ในการใช้อวัยวะภายนอกนะครับในการออกกำลังกายนะครับมันก็จะสามารถใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับเราจะนำเอาเนี้ยมาใช้ประโยชน์นะครับถ้าในเรื่องของการออกกำลังกายเนาะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างลูกในเนี้ย จะเป็นอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะครับบางอย่างเนี่ยเราคุ้นเคยบางอย่างเราก็ไม่คุ้นเคยนะครับมาดูที่หมวกกันน็อกนะครับกันศีรษะนะตัวนี้กันศีรษะอันนี้ก็จะเป็นนวม เป็นรองเท้าเป็นลูกบาสเกตบอล อันนี้จะเป็นถุงมือนะครับจะเป็นถุงมือ ส่วนตรงนี้นะครับมันจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวข้องกับกีฬา อเมริกันฟุตบอลหรือว่ารักบี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ จะใช้คู่กัน ตัวนี้นะครับเป็นใบเหลืองใบแดงเป็นนกหวีด เป็นลูกฟุตบอลนะครับก็จะเป็นไม้เทนนิสนะครับตัวนี้เป็นไม้เทนนิส ตัวนี้แหละลูก เป็นการเล่นเบสบอลนะครับการเล่นเบสบอล ต่อไปนะครับ กีฬาต่างๆนะครับก็จะมีมากขึ้นอย่างเช่นถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับจะเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับเป็นสเก็ตบอร์ด อันนี้เป็นแป้นบาสนะครับอันนี้แหละลูกเอ๊ะอะไรเอ่ยเป็นการยกน้ำหนัก การยกน้ำหนัก มีกอล์ฟนะครับมีกอล์ฟมี ลูกวอลเลย์บอลนะครับมีกีฬาน้ำแข็งนะครับหรือเรียกว่าฮอกกี้นะครับเป็นการตีกอล์ฟเนี่ยแหละลูก ปกติตีกอล์ฟใช่ไหมนะครับตัวนี้เป็นลูกกอล์ฟเนาะเล่นอยู่ปกติตรงเนี้ย จะเป็นกีฬาที่เอาไว้ เขาจะเอาไม้เนี่ยไม้ตีฮอกกี้เนี่ย ตีให้เข้าโกลนะครับตีให้เข้าโกลฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีแบดมินตัน มีเบสบอลมีลูกเทนนิส โอเคคำศัพท์นะครับคำศัพท์ก็จะมีตัวรักบี้นะครับรักบี้ โบลิ่งนะครับโบลิ่งแบดมินตัน ไอซ์สเก็ต ice skating การเล่น เป็นสเก็ตน้ำแข็งเดี๋ยวครูจะเปิดในการเล่นสเก็ตน้ำแข็งให้ดูมีวอลเลย์บอล มีบาสเกตบอลมีฟุตบอลแล้วก็มีเบสบอล เดี๋ยวครูจะเปิดสัก1 2 3 4 4คลิปนี้ให้นักเรียนดูนะครับในการเล่น กีฬาว่ากีฬาบ้านเขาเนี่ยนอกจากที่จะเล่น เหมือนเมืองไทยแล้วจะมีกีฬาอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วก็มีว่ายน้ำนะครับมีว่ายน้ำมีว่ายน้ำมีวิ่งมีปั่นจักรยาน นะครับตรงนี้อะไรลูก มันเป็นเราเรียกว่าเกมเบ็ดเตล็ดนะครับเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยจะเป็นเกมง่ายๆเพื่อให้คนที่ร่วมกันเนี่ย เล่นด้วยกันแล้วเกิดความสนุกสนานนะครับ อันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดภาพนี้อาจจะชัดขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นการเล่นเกมที่ส่งน้ำต่อกันโดยที่เราจะส่งให้น้ำไม่ข้ามหัวนะครับ อันนี้จะเป็นเกมเบตเตอร์เล็ตกับเกมโยนบอลนะครับก็คือจะให้เด็กๆเนี่ยล้อมวงแล้วก็จะมีคนส่งบอลที่ตรงกลาง ก็คือจะส่งบอลไปส่งบอลมานะครับนี่คือการเล่นส่งบอล โอเคมาดู การดูแลรักษาร่างกายก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดคลิปให้ดูครับ โอเค อย่าให้จมูกหรืออะไรเนี่ยกระแทกเข้ากับของแข็งนะครับก็จะทำให้เส้นเลือดฝอยมันแตก เลือดกำเดาไหลจะไหลได้นะครับ ไม่ควรดึงหรือถอนขนจมูกมานะครับเพราะว่าขนจมูกเนี่ยจะกันแบคทีเรียของเรานะครับไม่ควรใช้มือหรือของแข็งเนี่ยแคะจมูก เพราะจะทำให้มันอักเสบได้ เมื่อน้ำมูกไหลควรใช้ผ้าสะอาดเช็ดไม่ใช้มือเช็ดหรือว่าเสื้อเช็ดนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันออกมากับน้ำมูกเนี่ยบางทีมันมีเชื้อโรคอยู่มันก็จะติดตามมือแล้วก็เสื้อผ้าของเราไปทั้งวันนะครับ อย่านำของเล่นหรืออะไรเนี่ยเข้าไปในจมูกนะเพราะมันจะมี หลอดที่มันจะมีจุดที่เชื่อมกันนะครับลงไปในปอดได้นะครับ แล้วก็ถ้าเลือดกำเดาไหลนะครับให้พวกเราก้มหน้าแล้วก็บีบไว้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่ถ้าเราบีบไว้เลือดมันจะเกิดการคั่งแล้วก็แข็งตัวอยู่ตรงนี้แหละนะครับเราจะหายใจได้แต่ถ้าเราเงยหน้าขึ้นเนี่ยเลือดมันจะไหลย้อน ไปเหมือนกับมันจะมีหลอดลมกับหลอดอาหาร มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการสำลักหรือเกิดการหายใจติดขัดได้นะครับเพราะว่า ช่องปากกับช่องจมูกเนี่ยมันจะมีรูที่มันเชื่อมกันอยู่ด้านใน มันจะลงคอแล้วเราจะหายใจลำบากขึ้นนะครับ ถ้ามีเลือดกำเดาไหลออกให้แจ้งคุณครูหรือว่าผู้ปกครองทราบโดยเร็ว โอเคนักเรียนลองถามซิว่าควรจะตอบข้อไหนเอ่ยนะครับ เอาไว้ว่าในภาพมีการดูแลรักษาอย่างไร ถ้าเป็นผม จะทำอย่างไรนะครับลองตอบในใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นมือนะครับเราจะดูแลอย่างไรนะครับ เราจะดูแลอย่างไร มีตอบในใจนะครับ เพราะว่าคะแนนของเราจะอยู่ในใบงานแล้วก็มีวิดีโอนะ ถ้าเป็นเท้าควรจะรักษา ความสะอาดแล้วก็มีวิธีการดูแลอย่างไร ตัวนี้แหละครับพวกผิวหนัง มีวิธีการดูแลอย่างไรนะครับ ให้สะอาดอยู่เสมอ แล้วถ้า5ล่ะครับ5เวลาแปรงฟันเราควรจะใช้อะไรแปรงฟันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวครูเกมจะเปิดคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เมื่อกี้ติดค้างวิดีโอสเก็ตน้ำแข็งนะครับ โอเคสเก็ตน้ำแข็ง โอเค นี่นะครับก็จะทำท่าทางต่างๆนะครับ ที่มันยากในการเล่นสเก็ตน้ำแข็งเนาะ ก็จะมีการประกวดกันนะครับ พื้นมันเป็นพื้นน้ำแข็งจริงๆนะทำเป็นเหล็กแล้วมีดก็จะ คมจริงๆนะครับ โอเค กีฬาชนิดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโบลิ่งนะครับโบลิ่ง โอเค ในการโยนโบลิ่งนะครับดูซิว่าการโยนโบลิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร โบลิ่งก็จะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆนะครับ เขาจะต้องโยนนะครับโยนโบลิ่งในลูก พอโยนเสร็จจะต้องให้ลูกโบลิ่งเนี่ยไปกระทบ เห็นไหม จะต้องพังทุกอันนะครับ ถ้ามันพังทุกอันเนี่ยเราจะเรียกว่าการ strike นะครับการ strike ต่อมาครูติดตัว น่าจะเป็นเบสบอลนะครับเบสบอล มาดูซิว่าเบสบอลเขาเล่นกันอย่างไร เบสบอลก็คือเขาจะตีลูกนะครับเขาจะตีลูกให้ไกลที่สุด เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ ลูกนะ
Now Paul DeJong. Paul went 1 for 10 in the two-game series down in Mexico.
And DeJong,
เนี่ยตัวตีเบสบอล
how about back to back? Another long one into left center.
โอเค นะครับ
Back to
เนี่ยครับ การเล่นเบสบอล ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นกีฬารักบี้ โอเคกีฬารักบี้
Here he comes, the man wearing number 1, 23 years of age this week
ก็จะเป็นการ
in the US.
ส่งบอลนะครับจากอีกฝั่ง หนึ่ง ไปยังอีกฝั่งหนึ่ง
Had he been there? Semi-final at the Olympics. As it does, a try for Carlin Isles, and the United States are not done yet.
แล้วก็จะวิ่ง ไล่กัน
Luke Hume, a new man, and here he goes then. Now then, how fast is he?
มันจะห้ามให้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
Pretty quick.
ครับ
If not, incredibly quick.
เอาลูกไอ้ลูก รักบี้เนี่ย
If not,
ไปยังอีกฝั่งหนึ่งสมมติว่าครูเกม อยู่โพอีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งหนึ่งคุณจะ
there you go.
ต้องถือเอาลูกเนี่ยวิ่งไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ไปวางไว้ให้ได้
My goodness me. Wide out, here he goes. Isles. <laughs> Well, end of story. Absolutely. Oh, and he's gone all the way round. Fantastic. Oh, my wood. How would I love not to have been as quick as that, hey? <laughs> And you.
นักเรียนลูกเดี๋ยวครูเกมจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นการบ้านให้พวกเราเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปแล้วนะครับนักเรียนลอง ใช้ทัศน
และนำสตอรี่ในวันนี้นะคะมีเรื่อง
ว่า นักเรียนเนี่ยจะทำเหมือนเขาไหม จะช่วยเหลือเพื่อนนักกีฬาเหมือนเขาหรือเปล่านะครับให้ถ่ายวิดีโอมานะบอกว่าเมื่อได้รับชมแล้ว นักเรียนจะทำเหมือนเขาไหมหรือว่าจะวิ่งเข้าเส้นชัยไปเลยเดี๋ยวเกมมีคลิปให้ดูนะครับ
ราวดีๆของนักวิ่งผู้เสียสละค่ะช่วยประคองคู่แข่งที่ล้มเข้าเส้นชัยแม้ว่าตัวเองจะพลาดอันดับติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันระหว่าง ชัยชนะและมิตรภาพครับ What's more important, victory or friendship? ซึ่งแน่นอน victory ก็คือชัยชนะนะครับ มิตรภาพก็คือ friendship
Win this race.
ในการแข่งขัน
He's coming to this race with a huge
กีฬาแน่นอน ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือชัยชนะ
background of commitment,
แต่อาจจะไม่สำคัญที่สุดในบางครั้ง
performance. We know he's in
มีเรื่องรา วดีๆเกิด
good shape.
ขึ้นที่ประเทศไนจีเรีย
He's in a good position
การแข่งขันวิ่งระยะไกลรายการหนึ่ง
Your picture also.
มีนักวิ่งที่ชื่อว่า
So we have the athletes coming one after the other in finishing, but a great race
เคนเนธคิปค มอยซึ่งเป็น นักวิ่งของประเทศ เคนยาอีกเพียงไม่กี่เมตร เขาก็จะเข้าถึงเส้นชัยแล้ว
as run there by
แต่ อยู่ๆเขาก็
this the man that has won.
เกิดอาการหมดแรงแล้วล้มไปกองอยู่กับพื้น
Oh,
เคนเนธพยายามที่จะคลานเข้าเส้น ชัยให้ได้แต่ทำไม่ได้เลย
He cannot go again. He cannot go.
Kenneth collapsed and then tried to crawl to the finish line. ซึ่งคำว่า crawl ก็คือคลานครับ ส่วน finish line ก็คือเส้นชัยครับ จากนั้นก็มีนักวิ่งเคนยาอีกคนหนึ่งที่
Line. You can crawl,
ชื่อว่าไซมอนชโปรวิ่งตามทัน
you can do whatever, but just cross the
จริงๆ
finish line.
แล้วสามารถ วิ่งแซงเคนเนธเข้าเส้นชัยได้
That was spirit sportsmanship to the highest order.
เลยนะครับแต่ด้วยน้ำใจของเขา
And now
เขาเลือกที่จะช่วยเพื่อนให้เข้าเส้นชัยไปด้วยกันแม้ว่าอันดับของเขาจะ
Oh, this is lovely. This is what sports should be all about.
ลดลงก็ตามดูภาพสิครับ ไซ มอนหยุดวิ่ง
This is what sports should be all about.
แล้วเข้ามาประคองเคนเนธแทนที่จะเข้าเส้นชัยคนเดียว ครับ
Trying to be your.
หลังจากจบการ
Kipkemoi,
Oh, that's even Cheprot, I think.
แข่งขัน รัฐบาลได้ตัดสินใจที่จะมอบรางวัลพิเศษให้กับไซมอนเป็นจำนวน
Kipkemoi,
เงิน
That's Cheprot carry him.
15,000 เหรียญสหรัฐ
Now the medics to just go, of course, and help
ใน ฐานะที่เขาเป็น ตัวอย่างของความมีน้ำใจนักกีฬา
They should
Cheprot.
นะครับ ถึง แม้เขาจะไม่ชนะการแข่งขัน
please not rush there.
แต่เขา ชนะใจผู้ชมอย่างท่วมท้น
They should just rush there. It's Cheprot.
He may have lost the race, but he has won the hearts of millions. ซึ่ง to win someone's heart ก็คือชนะใจนั่นเองครับ มีคนกล่าวไว้ว่า การมีหัวใจทองคำนั้น ย่อมดีกว่าการได้รับเหรียญทองครับ It is better to have a golden heart than to have a gold medal. โอ้โห สุดยอดจริง ๆสำหรับคุณไซมอนครับ Good for you, Simon. วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
และดำสตอรี่ในวันนี้นะ
โอเคครับเด็กๆ หลังจากที่ดูพี่ไซมอนแล้วนะครับ เด็กๆรู้สึกอย่างไรนะครับ ให้ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็อัปโหลดลงมานะครับ ฉะนั้นแล้วงานของครูเกมจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 คือ จะเป็นงานในตัว paper นะครับ ตัวใบงานนะครับเห็นไหมเอ่ย ครับ จะเป็นงานตัว paper ตัวใบงาน ของเด็กๆ ก็คือจะเป็นใบงานนี้นะครับ เป็นใบงานนี้ อีกหนึ่งอย่างก็คือถ่ายวิดีโอมาว่านักเรียนนะครับ ถ้านักเรียน ไปวิ่งแข่งและเห็นเพื่อนล้มลงเนี่ย นักเรียนจะวิ่งเข้าเส้นชัยเลยไหมหรือว่าจะช่วยเพื่อนก่อนนะครับ แล้วก็บอกเหตุผลมาว่าทำไมเนาะนะครับ ส่งมาที่ LINE กรุ๊ปเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับเด็กๆที่ร่วมรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับ ที่ช่วยเหลือแล้วก็แนะนำนะครับ แล้วก็ เพิ่มตัวอย่างหนึ่งนะครับ งานของป.1 นะครับแต่จะไม่ใช่ใบนี้นะครับ จะเป็นอีกใบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมเปิดดูก่อนนะครับ งานของป.1 โอเคนะครับ เดี๋ยวงานของป.1 เดี๋ยวจะส่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นใบงานชิ้นไหนนะครับ วันนี้ก็ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวันจันทร์นะครับ แล้วก็ บอกผู้ปกครองนะครับว่า วันอาทิตย์ จะมีการประชุมผู้ปกครองนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาเดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบนึงนะครับ ว่าจะเป็นเวลาไหนครับผมวันนี้ครับเจอกัน วันจันทร์นะครับบ๊ายบายเด็กๆ